7โมง15นาทีแล้วนะครับ ภายในพระอุโบสถวัด วังหิน ศรีราชา ก็กำลังมีการประกอบพิธี อุปสมบทนาคใหม่ ญาติพี่น้อง มาร่วมแสดงความยินดีและอนุโมทนาบุญ กับ พระนาค พระสตองวิน แม่ธัญพร ปราบชายแดน ขอร่วมอนุโมทนาบุญ ด้วยนะครับ